คุณเคยคิดไหมครับ ว่าถ้าพีระมิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถูกสร้างขึ้นมาโดยให้ยอดแหลมอยู่ด้านล่าง ส่วนฐานที่มั่นคงกลับลอยอยู่บนฟ้า มันจะเป็นภาพที่แปลกประหลาดแค่ไหน ในโลกแห่งประวัติศาสตร์พีระมิดแห่งอำนาจก็เป็นเช่นนั้นครับ กษัตริย์อยู่บนยอดสูงสุด ขุนนางอยู่ถัดลงมา และฐานที่กว้างใหญ่ที่สุดที่แบกรับทุกอย่างไว้ก็คือทาสและไพร่ แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีใครบางคนกล้าที่จะท้าทายกฎเกณฑ์นั้น วันนี้ที่ล้านเลื่องเล่า เราจะพาทุกท่านเดินทางย้อนเวลากลับไปยังดินแดนแห่งปราสาทหินอันยิ่งใหญ่ อาณาจักรขอมโบราณ เพื่อฟังเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่อาจหาญพลิกพีระมิดแห่งอำนาจนั้น จากทาสผู้ถูกเหยียบย่ำอยู่ล่างสุด ก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในฐานะกษัตริย์ นี่คือเรื่องราวของพระเจ้าแตงหวาน ตำนานที่อยู่กึ่งกลางระหว่างเรื่องจริง และความทรงจำของแผ่นดิน สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ล้านเลื่องเล่าครับ ช่องที่จะพาคุณย้อนเวลาสู่ประวัติศาสตร์ และอารยธรรมของโลกสามผ่านการเล่าที่เข้าใจง่ายและฟังเพลิน เรื่องราวที่เราจะเล่าในวันนี้เป็นหนึ่งในตำนานที่น่าทึ่ง และเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ของอุษาคเนย์เป็นเรื่องของบุคคลที่ชื่อว่าแตงหวาน ชายผู้ปรากฏตัวขึ้นมาในรอยต่อที่เลือนลาง ระหว่างประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้บนแผ่นหิน กับตำนานที่เล่าขานกันแบบปากต่อปากในอาณาจักรขอมโบราณ หรือที่เรารู้จักกันในนามเมืองพระนครหลวง ทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจนะหรือครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของกษัตริย์องค์หนึ่ง แต่มันคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มันคือเรื่องของชนชั้น ของคนที่ไม่มีเสียง ที่วันหนึ่งอาจลุกขึ้นมาทวงถามสิทธิ์ของตัวเอง เป็นเรื่องของความเชื่อ อำนาจ และการสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ของชาติ มันเหมือนรอยร้าวเล็กๆ ที่ปรากฏขึ้นบนกำแพงปราสาทหินที่แข็งแกร่ง รอยร้าวที่บอกเราว่าไม่มีอะไรที่คงอยู่ตลอดไป ดังนั้นตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ ผมอยากจะชวนทุกท่านมาตั้งคำถามไปด้วยกัน นายแตงหวานมาจากไหนกันแน่ เขาทำได้อย่างไรในการล้มล้างอำนาจที่ดูเหมือนจะคงอยู่ตลอดกาล และสุดท้ายเรื่องราวของเขาจบลงอย่างไร เรื่องเล่าที่เหมือนจะเลื่อเชื่อนี้เป็นเพียงนิทานหรือมันคือประวัติศาสตร์หน้าที่ถูกลืมกันแน่ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด เราต้องย้อนกลับไปในยุคที่แสงอาทิตย์เริ่มสาดส่องลงมาที่ปราสาทนครวัดอย่างอ่อนแรง ลองนึกภาพตามนะครับ อาณาจักรขอมในช่วงประมาณปลายศตวรรษที่ สิบสาม ย่างเข้าสู่ศตวรรษที่ สิบสี่ ยุคที่ความรุ่งโรจน์ถึงขีดสุดได้ผ่านพ้นไปแล้ว เงาของปราสาทหินที่เคยยิ่งใหญ่ถอดยาวขึ้น ความขัดแย้งภายในเริ่มกัดกินเสถียรภาพ อำนาจที่เคยรวมศูนย์อยู่ที่องค์กษัตริย์ ผู้เปรียบดั่งสมมุติเทพ เริ่มแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง เหมือนภาชนะดินเผาที่เกิดรอยร้าวไปทั่ว รอวันที่จะแตกสลาย ในยุคสมัยแห่งความไม่แน่นอนนี้เองครับ ที่เรื่องราวของแตงหวานได้เริ่มต้นขึ้น ตามตำนานที่เล่าขานกันมา แตงหวานหรือนายแตงหวานไม่ได้มีสายเลือดของกษัตริย์แม้แต่หยดเดียว เขาไม่ใช่เจ้าชาย ไม่ใช่ขุนนาง แต่เป็นบุคคลที่อยู่ณจุดต่ำสุดของสังคม บางตำนานบอกว่าเขาเป็นทาสที่เกิดมาเพื่อรับใช้ เป็นเพียงทรัพย์สินที่ถูกซื้อขายได้ บางตำนานก็บอกว่าเขาเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาที่หาเช้ากินค่ำ ชีวิตของเขาจึงเปรียบดั่งธุลีดินที่พร้อมจะถูกพัดพาไปกับสายลมได้ทุกเมื่อ เขาคือตัวแทนของคนส่วนใหญ่ในอาณาจักรที่ทำงานหนักแต่กลับไม่มีสิทธิ์มีเสียงใด ๆ นักประวัติศาสตร์บางท่านได้ระบุช่วงเวลาที่เขาอาจมีชีวิตอยู่ คือราวๆ ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันคือช่วงเปลี่ยนผ่านจริงๆ อำนาจของราชวงศ์เดิมกำลังสั่นคลอนอย่างหนัก เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่รากเริ่มผุพัง แม้ภายนอกจะยังดูสูงตระหง่าน แต่ภายในนั้นกลวงโบ รอเพียงลมพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดมา มันก็พร้อมที่จะโค่นล้มลงได้ทุกเมื่อ และในสภาวะแบบนี้เองครับ ที่มักจะมีพื้นที่ว่างให้กับวีรบุรุษ หรือใครบางคนที่จะก้าวขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง แตงหวานคือชายคนนั้น เขาไม่ใช่คนที่เกิดมาจากสวงสวรรค์ แต่เขาเกิดมาจากผืนดิน เกิดมาจากความทุกข์ยากของผู้คน และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เรื่องราวของเขาทรงพลังและถูกเล่าขานต่อมาจนถึงทุกวันนี้ จากทาสที่ไม่มีใครมองเห็น เขากำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางของประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้อย่างไร การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มักจะไม่ได้เริ่มจากเสียงฟ้าร้องหรือแผ่นดินไหวหรอกครับ แต่มันมักจะเริ่มจากเสียงกระซิบ เสียงกระซิบที่ส่งต่อกันในความมืด จากหัวใจหนึ่งไปสู่อีกหัวใจหนึ่ง และนายแตงหวานคือผู้ที่เริ่มกระซิบเป็นคนแรก ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามผมนะครับ ภาพของเหล่าทาสและไพร่ในอาณาจักรขอม ชีวิตของเขาเริ่มต้นก่อนตะวันจะขึ้น ด้วยการล่าหินก้อนมหึมา เพื่อสร้างปราสาทที่พวกเขาจะไม่มีวันได้เป็นเจ้าของ หยาดเหงื่อที่เค็มปร่าไหลอาบแผ่นหลังที่แสบร้อนภายใต้ดวงอาทิตย์ที่ไม่เคยปราณี เสียงโซ่ตรวนที่เสียดสีกับผิวเนื้อ กลายเป็นบทเพลงเดียวที่พวกเขาได้ยินมาทั้งชีวิต ทุกวันคือการตื่นมาเพื่อเหนื่อยและหลับไปเพื่อที่จะตื่นมาเหนื่อยอีกครั้ง ความหวังเป็นคำที่พวกเขาแทบจะสะกดไม่เป็น แต่แล้วในความมืดมิดนั้นก็เริ่มมีแสงสว่างเล็กๆปรากฏขึ้น นายแตงหวานด้วยความที่เขาเป็นหนึ่งในนั้น เขาจึงเข้าใจความเจ็บปวดนี้ดีกว่าใคร เขาไม่ได้มองเห็นผู้คนรอบข้างเป็นเพียงทาส แต่มองเห็นเป็นพี่ เป็นน้อง เป็นมนุษย์ที่มีหัวใจเหมือนกัน เขาเริ่มจากการพูดคุย ไม่ใช่การปลุกระดมอย่างเกรี้ยวกราด แต่เป็นการถามไถ่ถึงความทุกข์ การแบ่งปันอาหารเพียงน้อยนิดที่ตัวเองมี และการรับฟัง การรับฟังคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดของเขาครับ ในยามค่ำคืน ตามกระท่อมเล็กๆ หรือมุมมืดของเหมืองหิน เสียงของแตงหวานจะเริ่มดังขึ้น เขาไม่ได้พูดถึงการโค่นล้มกษัตริย์ แต่เขาพูดถึงอิสรภาพ เขาพูดถึงวันที่ลูกหลานของพวกเขาจะไม่ต้องเกิดมาเป็นทาส วันที่พวกเขาจะได้ทำนาบนผืนดินของตัวเอง วันที่พวกเขาจะได้เป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองจริงๆ คำพูดของเขามันเหมือนหยดน้ำเล็กๆครับ ที่ค่อยๆ หยดลงบนดินที่แห้งผากมานานหลายชั่วอายุคน ในตอนแรกมันอาจจะซึมหายไป แต่เมื่อมันหยดลงซ้ำๆ ทุกวัน ทุกคืน ผืนดินที่เคยแตกระแหงก็เริ่มชุ่มชื้น และพร้อมที่จะให้เมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลงได้เติบโตขึ้น เขาไม่ได้รวบรวมแค่ทาส แต่เขารวบรวมความสิ้นหวัง แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความหวัง กลุ่มของเขาขยายใหญ่ขึ้นอย่างเงียบๆ จากสิบเป็นร้อย จากร้อยเป็นพัน เหมือนรากไม้ที่ค่อยๆชอนไชไปใต้ดิน โดยที่คนบนปราสาทหินไม่เคยระแคะระคายเลยแม้แต่น้อย แต่การจะโค่นล้มยักษ์ใหญ่ที่ยืนตระหง่านมานานนับร้อยปี ต้องใช้มากกว่ากำลังของผู้คนครับ มันต้องใช้สติปัญญาและกลยุทธ์ที่เหนือชั้น แตงหวานรู้ดีว่าการใช้กำลังบุกเข้าไปในวังหลวง ก็ไม่ต่างอะไรจากการพามดไปสู้กับช้าง มันคือการฆ่าตัวตาย ต่อให้เขายึดอำนาจมาได้ เขาก็จะเป็นได้แค่กบฏ เป็นแค่โจรในสายตาของขุนนางเก่าแก่และอาณาจักรเพื่อนบ้าน บัลลังก์ของเขาจะไม่มีวันมั่นคง เขาต้องการบางสิ่งที่เรียกว่าความชอบธรรม และนี่คือจุดที่ตำนานได้เล่าถึงกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดที่สุดของเขา ตามเรื่องเล่า นายแตงหวานได้ใช้สายสัมพันธ์ที่เขาสร้างขึ้น เพื่อเข้าไปใกล้ชิดกับราชสำนัก และในที่สุดเขาก็ได้พบกับพระราชธิดาของกษัตริย์องค์ปัจจุบัน หญิงสาวผู้สูงศักดิ์ที่อาจจะเบื่อหน่ายกับชีวิตในรั้วในวัง หรืออาจจะมองเห็นบางสิ่งที่พิเศษในแววตาของชายสามัญชนคนนี้ ตำนานไม่ได้บอกรายละเอียดไว้มากนัก แต่บอกผลลัพธ์ที่น่าทึ่งว่า แตงหวานสามารถเอาชนะใจของเจ้าหญิงได้ และได้ทำการอภิเษกสมรสกันอย่างลับๆ ลองคิดดูสิครับ นี่คือการเดินหมากที่พลิกเกมได้อย่างสิ้นเชิง จากทาสที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า บัดนี้เขากลายเป็นราชบุตรเขย เขามีสายสัมพันธ์กับราชวงศ์เดิม การกระทำของเขาจึงไม่ใช่การล้มล้างอีกต่อไป แต่มันอาจถูกมองได้ว่าเป็นการสืบทอดหรือปฏิรูป เขากำลังทอเส้นด้ายแห่งเรื่องราวของตัวเอง เข้าไปในผืนผ้าแห่งประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ขอมอย่างแนบเนียน เมื่อเขามีทั้งกำลังคนอยู่ในมือ และมีความชอบธรรมเป็นเกราะป้องกัน เวลาก็สุกงอมแล้วครับ การยึดอำนาจจึงไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนองเลือดเหมือนในหนังสงคราม แต่ตำนานเล่าว่ามันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบ เหมือนคลื่นใต้น้ำที่ก่อตัวมานาน และโถมเข้าซัดฝั่งในคืนเดือนมืด ด้วยการเสริมทัพจากคนในวังที่อาจจะเป็นทหารระดับล่าง หรือข้ารับใช้ที่ภักดีต่อเขา ประตูเมืองพระนครหลวงก็ถูกเปิดออกโดยไม่ต้องมีการต่อสู้ กองกำลังของแตงหวานซึ่งก็คือเหล่าทาสและชาวบ้านที่เคยถูกกดขี่ ได้เดินเท้าเปล่าเข้าไปในเขตพระราชวัง สถานที่ที่พวกเขาเคยได้แต่ก้มหน้ามองพื้น วันนี้พวกเขาได้เงยหน้าขึ้น และมองมันในฐานะเจ้าของคนใหม่ กษัตริย์องค์เดิมเมื่อทรงเห็นว่ากองกำลังทั้งหมด รวมถึงใจของราษฎรไม่ได้อยู่กับพระองค์อีกต่อไป ก็ทรงยอมสละราชบัลลังก์โดยไม่มีการต่อต้าน และในวันนั้นเองครับ ประวัติศาสตร์ของอาณาจักรขอมก็ได้ถูกเขียนขึ้นมาใหม่ นายแตงหวานทาสผู้ไร้นาม ได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์ และก่อตั้งราชวงศ์ใหม่ที่ถูกเรียกขานตามชื่อของเขา ราชวงศ์แตงหวาน นี่คือสัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจ พีระมิดที่เคยตั้งตระหง่าน บัดนี้ได้กลับหัวลง ฐานของมันซึ่งก็คือปัวประชาได้ถูกยกขึ้นไปอยู่บนยอดสูงสุดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เมื่อได้ขึ้นครองบัลลังก์แล้ว สิ่งแรกๆที่พระเจ้าแตงหวานได้ทรงกระทำก็คือการทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับผู้คนของพระองค์ มีการปลดแอกทาสครั้งใหญ่ คืนอิสรภาพให้กับผู้คนที่เกิดมาพร้อมกับโซ่ตรวน มีการปฏิรูปที่ดิน มอบผืนดินให้กับชาวนาได้ทำกินเป็นของตัวเอง พระองค์ทรงพยายามสร้างศูนย์กลางอำนาจใหม่ที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนบ่าของทาสแต่ตั้งอยู่บนความกินดีอยู่ดีของราษฎร แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงที่ถอนรากถอนโคนขนาดนี้ย่อมสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มอำนาจเก่าเหล่าขุนนางที่สูญเสียผลประโยชน์ย่อมต้องมีการต่อต้านอยู่เบื้องหลัง แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าการต่อต้านของมนุษย์ในความเชื่อของคนสมัยนั้น ก็คือการต่อต้านจากสวงสวรรค์ และนี่คือจุดที่ตำนานได้เพิ่มมิติของความลี้ลับ และความน่าสะพรึงกลัวเข้ามาในเรื่องราวของพระองค์ ตามตำนานได้เล่าไว้ว่า กษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์เดิม ซึ่งบางตำรากล่าวว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ เก้า ก่อนที่จะสิ้นอำนาจลง พระองค์ได้ทิ้งคำสาปเอาไว้ มันไม่ใช่แค่คำสาปแช่งธรรมดา แต่มันคือคำประกาศสิทธิ์จากสายเลือดแห่งเทพ ที่ส่งตรงไปยังผู้ที่บังอาจล้มล้างราชวงศ์ของพระองค์ ตำนานเล่าถึงคำสาปนั้นว่า เจ้าผู้เกิดจากดินบังอาจขึ้นมาเทียมฟ้า แผ่นดินที่เจ้ายืนอยู่จะลุกเป็นไฟ สายน้ำที่เจ้าดื่มกินจะกลายเป็นยาพิษ และสายเลือดของเจ้า จะถูกลบเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ เฉกเช่นรอยเท้าบนผืนทรายที่ถูกคลื่นซัดจนหายไปตลอดกาล คำสาปนี้ได้กลายเป็นเงาดำที่ทอดทาบอยู่เหนือราชวงศ์แตงหวานตลอดรัชสมัยของพระองค์ มันคือมิติของความเชื่อที่พยายามจะบอกว่า ผู้ที่ทำลายล้างของเก่าจะต้องพบกับชะตากรรมที่เลวร้าย มันคือเครื่องมือของกลุ่มอำนาจเก่าที่ใช้ในการบั่นทอนความชอบธรรมของกษัตริย์องค์ใหม่ แต่ในอีกมุมหนึ่ง การเกิดขึ้นของราชวงศ์แตงหวาน มันได้ส่งผลกระทบที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น มันได้เปลี่ยนอัตลักษณ์หรือตัวตนของชาวกัมพูชาไปเลย ก่อนหน้านี้ประวัติศาสตร์ของพวกเขาคือเรื่องราวของกษัตริย์เทพ คือการสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่เพื่อบูชาเทพเจ้า แต่บัดนี้พวกเขามีประวัติศาสตร์อีกชุดหนึ่ง ชุดที่เล่าว่าบรรพบุรุษของพวกเขานั้นคือสามัญชน คือชนชั้นล่างที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตนเอง มันเหมือนกับการเปลี่ยนตัวเอกในมหากาพย์ของชาติ จากเทพเจ้ามาเป็นมนุษย์ดินธรรมดา เรื่องราวของแตงหวานจึงกลายเป็นฮีโร่ของคนธรรมดา เป็นสัญลักษณ์ของการไม่ยอมจำนน และเป็นเครื่องยืนยันว่า ไม่ว่าคุณจะเกิดมาต่ำต้อยแค่ไหน คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตัวเองได้ แต่คำถามก็คือ ชะตากรรมที่พระเจ้าแตงหวานทรงสร้างขึ้นมานั้น จะยืนยาวไปได้นานแค่ไหน ภายใต้เงาของคำสาปและแรงกดดันทางการเมืองรอบด้าน ราชวงศ์ที่เกิดจากทาสจะสามารถยืนหยัดท้าทายกาลเวลาได้จริงหรือ อำนาจก็เหมือนกับการก่อกองไฟในคืนที่หนาวเหน็บครับ การจุดมันขึ้นมานั้นยากลำบาก แต่การจะประคองเปลวไฟนั้นไว้ ท่ามกลางสายลมที่พัดโหมกระหน่ำนั้นยากยิ่งกว่าสำหรับพระเจ้าแตงหวาน กษัตริย์ผู้เกิดจากดิน สายลมที่ว่านั้นไม่ได้พัดมาจากทิศทางเดียว ลมลูกแรกคือลมจากภายใน ลองนึกภาพตามนะครับ เหล่าขุนนางเก่าที่ถูกริบอำนาจและที่ดินไป พวกเขาอาจจะยอมหมอบกายในตอนแรก แต่ความไม่พอใจนั้นมันเหมือนถ่านไฟร้อนๆที่ถูกกลบไว้ใต้ขี้เถ้า รอวันที่จะโคโชนขึ้นมาอีกครั้ง พวกเขาเริ่มกระซิบกระซาบกันในมุมมืด จับกลุ่มก้อน สร้างเครือข่าย รอวันที่จะทวงคืนอำนาจที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นของพวกเขาโดยชอบธรรม ราชวงศ์แตงหวานจึงเหมือนคนที่ต้องนอนหลับโดยลืมตาข้างหนึ่งอยู่เสมอ ลมลูกที่สองคือลมจากภายนอก ในช่วงเวลานั้น อาณาจักรขอมไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว อำนาจใหม่ที่กำลังพังงาดขึ้นอย่างน่าเกรงขามในดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา นั่นคืออาณาจักรอยุธยา เริ่มแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามา ความวุ่นวายภายในของขอมย่อมเป็นโอกาสอันดีให้เพื่อนบ้านได้เข้ามาแทรกแซง ราชวงศ์ที่เพิ่งก่อตั้งใหม่ ฐานอำนาจยังไม่มั่นคง จึงเปรียบเสมือนเรือที่ไร้หางเสือที่ต้องเผชิญกับคลื่นลมมรสุมจากมหาสมุทรภายนอก และลมลูกสุดท้ายที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลังที่สุดก็คือ ลมแห่งคำสาป ทุกครั้งที่เกิดปัญหา ทุกครั้งที่เกิดความขัดแย้ง ทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ผู้คนโดยเฉพาะกลุ่มอำนาจเก่า ก็จะหยิบยกเอาคำสาปของกษัตริย์องค์สุดท้ายขึ้นมาพูดเสมอ เห็นไหม นี่คือผลจากการล้มล้างฟ้าดิน นี่คือคำสาปของสายเลือดเทพที่กำลังทำงาน คำสาปได้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองชั้นยอด มันบั่นทอนความเชื่อมั่นของราษฎร มันสร้างความหวาดระแวงในหมู่ทหาร และมันกัดกินหัวใจของราชวงศ์แตงหวานเอง ทีละน้อย ทีละน้อย ตำนานไม่ได้บันทึกรายละเอียดการสิ้นสุดอำนาจไว้อย่างชัดเจนนะครับ มันเลือนลาง เหมือนภาพวาดฝาผนังที่สีเริ่มจางหายไปตามกาลเวลา บางตำนานเล่าว่า ราชวงศ์ของพระองค์ดำดำรงอยู่ได้ไม่นาน ก็ถูกเหล่าขุนนางเก่า ร่วมมือกับอำนาจจากภายนอกโค่นล้มลง บางตำนานก็เล่าว่า รุ่นลูกรุ่นหลานของพระองค์ไม่ได้มีความสามารถและความเป็นผู้นำเฉกเช่นพระองค์ จึงไม่สามารถประคองอาณาจักรที่เต็มไปด้วยรอยร้าวนี้ต่อไปได้ ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ ราชวงศ์ที่เกิดจากทาสได้ล่มสลายลง สายเลือดของพระองค์ถูกลบเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ เฉกเช่นรอยเท้าบนผืนทรายที่ถูกเคลื่อนซัดจนหายไป ราวกับว่าคำสาปนั้นเป็นจริง และตรงนี้แหละครับ ตรงจุดที่เรื่องราวทั้งหมดดูเหมือนจะจบลง มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของคำถามที่ใหญ่ที่สุด และน่าทึ่งที่สุด หลังจากที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ ตั้งแต่จุดกำเนิด การขึ้นครองอำนาจ จนถึงการล่มสลาย ถ้าผมจะบอกทุกท่านว่า มีความเป็นไปได้สูงมาก ที่กษัตริย์ที่ชื่อแตงหวาน อาจจะไม่มีตัวตนอยู่จริง ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิด ในทางประวัติศาสตร์วิชาการ หรือประวัติศาสตร์ที่ว่าด้วยหลักฐานที่จับต้องได้ เช่น ศิลาจารึก บันทึกของราชสำนัก หรือโบราณวัตถุต่างๆ กลับไม่เคยมีหลักฐานชิ้นใดเลย ที่ยืนยันการมีอยู่ของกษัตริย์ที่ชื่อแตงหวาน หรือราชวงศ์แตงหวานได้อย่างชัดเจน ชื่อของพระองค์ไม่เคยปรากฏบนแผ่นหินจารึกใด ๆ ในเมืองพระนคร เรื่องราวการปฏิวัติของทาสครั้งยิ่งใหญ่ ก็ไม่มีบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรที่น่าเชื่อถือ สิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดจึงมีสถานะเป็นตำนาน เป็นเรื่องเล่า เป็นมุขปาฐะที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ ถ้าเขาไม่มีตัวตนจริง แล้วเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ทำไมคนกัมพูชาถึงต้องสร้างตำนานของกษัตริย์ที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมาด้วยล่ะครับ คำตอบของคำถามนี้อาจจะน่าสนใจยิ่งกว่าการมีตัวตนอยู่จริงของพระองค์เสียอีก นักประวัติศาสตร์และนักมนุษยวิทยาหลายท่าน เชื่อว่าตำนานของพระเจ้าแตงหวานถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ข้อแรกอาจจะเป็นเครื่องมือทางการเมือง ลองคิดดูว่าหากมีกลุ่มอำนาจใหม่ที่สามารถโค่นล้มราชวงศ์เดิมลงได้สำเร็จ แต่กลุ่มอำนาจใหม่นั้นก็ไม่ได้มีสายเลือดกษัตริย์ที่สูงส่งมาจากไหน การจะสร้างความชอบธรรมก็คือการสร้างเรื่องเล่าหรือ Origin Story ที่ทรงพลังขึ้นมา การสร้างเรื่องราวของแตงหวาน วีรบุรุษจากชนชั้นทาสก็เพื่อจะบอกกับปวงประชาว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือเจตนารมณ์ของพวกเราทุกคน คือการลุกขึ้นสู้ของคนธรรมดา ไม่ใช่การแย่งชิงอำนาจของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง มันคือการสร้างฮีโร่ในอุดมคติขึ้นมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ วัตถุประสงค์ข้อที่สองอาจจะเป็นเรื่องของอัตลักษณ์ชาติพันธุ์ ในช่วงเวลาที่อาณาจักรขอมเริ่มเสื่อมอำนาจลง และเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคม และชาติพันธุ์ครั้งใหญ่ การสร้างตำนานแตงหวานขึ้นมา ก็เหมือนกับการประกาศว่า ตัวตนใหม่ของเราไม่ได้ผูกติดอยู่กับกษัตริย์เทพเจ้าแห่งเมืองพระนครอีกต่อไป แต่รากเหง้าของเราคือคนธรรมดา คือผู้คนที่ลุกขึ้นมาจากผืนดิน คือผู้รอดชีวิต มันคือการสลัดภาพลักษณ์เก่าทิ้งไป และสวมกอดอัตลักษณ์ใหม่ที่เข้าถึงง่าย และเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ดังนั้นการที่เรื่องราวของแตงหวานไม่มีตัวตนชัดเจนในทางประวัติศาสตร์นี่เองครับ ที่ทำให้มันทรงพลังที่สุด เพราะการไม่มีตัวตนทำให้เขาสามารถเป็นใครก็ได้ เขาสามารถเป็นสัญลักษณ์ของทุกคนที่เป็นคนชั้นล่างที่เคยถูกกดขี่ และมีความฝันที่จะเห็นวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า แล้วในยุคปัจจุบันล่ะครับ เรื่องราวของแตงหวานมีความหมายอย่างไร สำหรับชาวกัมพูชา เรื่องเล่านี้ยังคงถูกใช้ในบริบทของการสร้างชาติ และเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังของสามัญชน มันเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ การไม่ยอมแพ้ และการลุกขึ้นมาของชนชั้นล่าง ในวันที่ประเทศต้องเผชิญกับความยากลำบาก ตำนานของแตงหวานก็คือเครื่องยืนยันว่า พวกเขาสามารถผ่านพ้นมันไปได้ เหมือนที่บรรพบุรุษในตำนานเคยทำสำเร็จมาแล้ว และสำหรับเราทุกคน เรื่องราวนี้ได้ทิ้งคำถามที่สำคัญเอาไว้ให้ขบคิด เราควรมองตำนานอย่างไร เราควรจะมองมันเป็นเพียงนิทานก่อนนอนที่เล่าเพื่อความสนุกสนาน หรือเราควรมองมันในฐานะความจริงอีกรูปแบบหนึ่ง ความจริงที่ไม่ได้ถูกจารึกบนแผ่นหิน แต่ถูกจารึกไว้ในหัวใจและความทรงจำของผู้คน ตำนานเช่นนี้มันมีพลังมหาศาลครับ ในการหล่อหลอมความเข้าใจที่เรามีต่อตัวตนและประวัติศาสตร์ มันสอนให้เรารู้ว่า บางครั้งเรื่องเล่าก็อาจจะสำคัญกว่าข้อเท็จจริง และแล้ว การเดินทางของเราในวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ โดยสรุปแล้ว พระเจ้าแตงหวานอาจจะไม่ใช่กษัตริย์ที่มีหลักฐานยืนยันการมีตัวตนอยู่จริงในทางประวัติศาสตร์ แต่เรื่องราวของพระองค์กลับมีความหมายที่ลึกซึ้งและทรงพลังอย่างยิ่ง ทั้งในเชิงการเมือง สังคม และวัฒนธรรม พระองค์คือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง คือความหวังของผู้ที่สิ้นหวัง และคือตัวแทนของพลังที่ซ่อนอยู่ในหมู่คนธรรมดา เรื่องเล่าของพระองค์จึงเป็นเหมือนบทเรียนชิ้นใหญ่ ที่เชื้อเชิญให้พวกเราทุกคนได้กลับมาตั้งคำถามกับคำว่า ประวัติศาสตร์ และตำนาน ว่าเส้นแบ่งระหว่างสองสิ่งนี้มันอยู่ตรงไหนกันแน่ อะไรคือความจริง อะไรคือการเล่าเรื่อง และที่สำคัญที่สุด อะไรคือบทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้จากมันได้ บางทีคุณค่าที่แท้จริงของอดีตอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่ามันสอนอะไรให้กับเราในปัจจุบันต่างหาก เพราะประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องของวันเวลา แต่คือเรื่องราวของผู้คน ความฝัน และการตัดสินใจ หากคุณรักในการฟังเรื่องเล่าเช่นกัน มาร่วมเดินทางย้อนเวลาไปกับเราต่อ เพียงกดติดตามช่องล้านเลื่องเล่า แล้วพบกันในเรื่องเล่าถัดไปครับ